เดือนตุลาปลายเดือนตุลาพ่อเสียครับงานศพคุณพ่อนี่คือเห็นเด็กๆมากันเยอะมากเด็กๆมายืนร้องไห้กันอยู่ข้างหน้าผมก็เลยเดินไปถามว่า มากับใครลูกมายังไงนี่ร่วมกันมารวมตัวกันมาเป็นลูกศิษย์ครู ร้องไห้ครับพูดอะไรไม่ออกเลย จุก คือ เด็กๆเขารักครูแดมากตอนนั้นรู้สึกว่าทำไมเด็กๆพวกนี้เขา รักพ่อเราดีจังเลยมันพ่อเราไปสอนแค่ทีละครั้งเองทำไมถึงรักมากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย พ่อไม่เคยบอกว่าพ่อต้องการให้เราเป็นเราต้องการเป็นอย่างเขาให้ได้เพราะว่าอย่างน้อย เขาไม่อยู่แล้วเราก็ยังอยู่ทำแทนเขาได้ สวัสดีครับ สิบตำรวจเอกจิรพงษ์ชัยทองครับชื่อเล่นชื่อโบครับผบ.หมู่สน.บางโพงพางครับผม พ่อเป็นตำรวจครับร้อยตำรวจโทธนงชัยทองครับรองสวปครับสภ.เมืองบุรีรัมย์ครับมีเด็กๆชอบมาหาเขา มาหวัดดีคุณครูคุณครูครู อย่างเงี้ยครับตลอดก็คือเดือนตุลาปลายเดือนตุลาพ่อเสียครับแล้ว งานศพคุณพ่อนี่คือเห็นเด็กๆมากันเยอะมาก แต่งชุดนักเรียนบ้างแต่งชุดเล่นบ้างมา ร้องไห้คืองานศพพ่อไม่ได้เผานะครับคือพ่อแบบบริจาคร่างกายให้โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่น เด็กๆมายืนร้องไห้กันอยู่ข้างหน้าผมก็เลยเดินไปถามว่า มากับใครลูกมายังไงนี่ร่วมกันมารวมตัวกันมาเป็นลูกศิษย์ครู ร้องไห้ครับพูดอะไรไม่ออกเลย จุกคือ เด็กๆเขารักครูแดมากตอนนั้นรู้สึกว่าทำไมเด็กๆพวกนี้เขา รักพ่อเราดีจังเลยมันพ่อเราไปสอนแค่ทีละครั้งเองทำไมถึงรักมากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่า เราต้องเป็นพอเห็นมีชื่อส่งอบรมผมก็บอกว่าผมมายังไงผมก็ต้องมา ผมมาถึงขาผมเจ็บผมเป็นเอ็นหัวเข่าขาด เขาให้ผมกลับแต่ผมบอกว่าผมไม่กลับผมมาผมต้องการจะมา ผมต้องการจะเรียนอยากเป็นครูแด มาวันแรกก็ยากลำบากครับเพราะว่าผมเจ็บหัวเข่ามาด้วยเราเดินไม่ค่อยถนัด ร่วมกิจกรรมกับเพื่อนไม่ค่อยได้แต่ว่าก็ยังสู้อยู่ ต้องสู้ครับมาสู้ อยากเป็นครูแด เปลี่ยนไปหลายอย่างบุคลิกคือการพูดการจาจะ นิ่มนวลขึ้นเพราะเป็นทหารมาก่อนนะครับพอได้มาฝึกครูแดก็คือแบบรู้จักการเข้าหาเด็กได้สอนได้พูดกับเด็ก เยอะขึ้น ได้รู้จักการถ่ายทอดว่าสอนเขาแบบนี้เขาจะเป็นแบบนี้ทำยังไงให้เขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ได้ครับ ลุกเราแบบนี้เด็กมันจะรักเราไหมผมก็ยังไม่รู้เลยแต่คือคงคิดว่าเขาคง เรามีวิธีการถ่ายทอดของเราเรามีวิธีการ enjoy เด็ก การปลูกฝังที่เขาไม่รู้ตัวเขาอาจจะไม่รู้ตัวหรอกว่าเราใส่อะไรให้เขาไปแต่ว่าเขาอาจจะชอบเราก็ได้ในตอนจบคลาสต้องการให้ปลูกฝังจิตสำนึกให้เด็กห่างไกลจากยาเสพติดและรู้วิธีที่จะหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทั้งในปัจจุบันทั้งในตอนนี้ของเขาและอนาคตของเขาที่เขาจะโตขึ้นไปด้วยครับประทับใจตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเลยครับเพราะว่า เขาต้องการคนที่มีศักยภาพจริงๆเขาไม่ได้ต้องการแค่ผ่านเขาต้องการคนที่ทำได้และทำได้ดีหลังจากนี้ก็คือต้องถ่ายทอดต้องมีโรงเรียนสอนต้องมีการสอนต้องเข้าไปหาเด็ก อย่างน้อยเพื่อปลูกฝังจิตสำนึกให้เด็กๆครับ พ่อไม่เคยบอกว่าพ่อต้องการให้เราเป็นเราต้องการเป็นอย่างเขาให้ได้เพราะว่าอย่างน้อย เขาไม่อยู่แล้วเราก็ยังอยู่ทำแทนเขาได้ พ่อเป็นตัวอย่างที่ดีให้เราเดินตาม แล้วเราก็หวังว่าเราจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้เด็กๆเพื่อเป็นอนาคตของชาติต่อไปครับ พ่อคงภูมิใจที่มีผม คอยช่วย เติมเต็มความฝันของคุณพ่อ ครับ